รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ว้าวมุมนี้ก็ใช่
พี่บอย
สวยว่า
เปิดรายการหน่อย
โอเคลืมไปสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้ผมบอยเจษฎาครับ
And I'm Sunny Burns.
เราสองคนนั้นจะพาคุณผู้ชมออกมาท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยในสไตล์ของ Digital Nomad ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักงานรักการท่องเที่ยวก็ไปด้วยกันได้เหมือนกับเราสองคนพบกับรายการ
Buddy Guide.
Buddy Guide ครับผมนี่แล้ววันนี้ฮะผมพาซันนี่คุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดระยองฮิ
ระยองฮิ
ระยองแต่ว่าคนระยองอ่ะเขามักจะพูดคำว่าฮิต่อท้ายด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาไปเดินตลาดก็พูดได้ว่าระยองฮิ
โอเค
นี่ แล้วว่าวันนี้นะฮะเรามาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่เขียวขจีมากอยู่ลองดูสิ
อืม
เห็นไหมอ่ะ
yeah
รอบเรานี่คือทุ่งโปรงทอง
ครับ
ถือว่าเป็นป่าชายเลนผืนสำคัญและก็เป็นผืนใหญ่ของจังหวัดระยองเลยก็ว่าได้
อืม ครับ ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลย
อือฮึ
We are surrounded by green. All I see is green, green, green. ชอบสถานที่แบบนี้มาก
ใช่แล้วมาดูกันหน่อยครับว่าที่ระยองแห่งนี้เนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างให้เราได้ไปให้เราทำกิจกรรมกันและที่สำคัญมีพื้นที่ไหนบ้างที่เราสามารถนั่งทำงานส่งงานได้โอเคไหม
อืมครับได้ครับ โอเค let's go.
ไป เรานั่งรถมาพร้อมกับป้าแตมนะครับผมเดี๋ยวให้ป้าแตมแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ชื่อแต้มนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยววิถีชุมชนตำบลปากน้ำประแสค่ะ
ครับป้าแตมฮะที่ป้าแตมพาผมมาอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นเส้นถนนบ้านเก่าริมน้ำชุมชนบ้านเก่าริมน้ำของตำบลปากน้ำประแสค่ะ เนี่ยมันจะมีภาพซึ่งบอกเล่าเรื่องราวต่างๆในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นประเพณีหรือวัฒนธรรมต่างๆของชาวจีนซึ่งมันจะมีให้เห็นจริงๆแล้วในตำบลปากน้ำประแสสมัยก่อนมันมีโรงเรียนจีนด้วยนะเพราะว่ามันมีชาวจีนอพยพมันทำให้เกิดโรงเรียนจีนเพื่อสอนภาษาระหว่างสื่อสารระหว่างคนไทยกับคนจีน
อย่างที่เนี่ยเขามีประวัติความเป็นมายาวนานหรือยัง
นานนะร่วมเป็น100 ปีแล้วนะ
ชุมชนเนี่ยเหรอ
ใช่
ครับ
แล้วชุมชนปากน้ำประแสน่ะมันเป็นชุมชนไทยจีนสมัยก่อนมันเป็นเมืองท่า
ครับ
ซึ่งขนถ่ายสินค้ามันทำให้มีชาวจีนอพยพเนี่ยเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมาก
แต่ว่ารุ่งเรืองมากเลยนะ
รุ่งเรืองสมัยก่อนรุ่งเรืองนะ
ไหนมีการค้าการขายกับชาวจีนนะ
เพราะว่าเราเป็นเมืองท่าหน้าด่านขนถ่ายสินค้าไปแต่ก่อนการสัญจรเนี่ยคือใช้ทางเกวียนกับทางน้ำ
ครับผม
แต่พอมันเจริญขึ้นมาเรื่อยๆมันก็เริ่มมีการสัญจรทางบกมา
ครับ
มันก็เลยทำให้คนจีนที่เข้ามาอพยพมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยก็ได้แต่งงานกับคนไทยออกลูกออกหลานมามันก็เลยกลายเป็นชุมชนไทยจีนเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นตรงนู้นน่ะมันจะมีประเพณีแข่งเรือ
ครับ
ซึ่งมันเป็นการรวมของแบบชุมชนสองฝั่ง
ครับ
ประเพณีทอดผ้าป่ากลางน้ำแล้วก็มันก็จะเป็นมีประเพณีในการแข่งเรือ
ครับ
ซึ่งคนในชุมชนเขาก็จะทำประเพณีคือเรือแฟนซี
ครับ
เรือสวยงามเพื่อมาแข่งขันกันแล้วก็ประกวดเรือแฟนซีก็เป็นการแต่งกายต่างๆชุดต่างๆออกมาแข่งแล้วมีการแข่งขันเรือพายซึ่งเป็นการเชื่อมระหว่างสองชุมชนให้มีความสามัคคีกันเราจึงได้เป็นหนึ่งในเมืองไทยคือประเพณีทอดผ้าป่ากลางน้ำหนึ่งเดียว
ตรงนี้เขาก็จะมีรูปเก่าสมัยก่อนเลย
ใช่ อันนี้ต้องไปเฟ้นหานะจากคนโบราณในสมัยก่อนทั้งหมดเลยเพราะว่ามันหายากแล้วอะอันเนี้ยรูปเนี้ยคือประเพณีแข่งเรือซึ่งจะเกิดขึ้นก็คือลอยกระทงแต่อันเนี้ยคือต้องไปหามาจากชุมชนคนโบราณในสมัยก่อนแล้วอันเนี้ยก็คือเพราะเรามีประเพณีชาวจีน
ครับ ครับ ครับ
คือมีคนจีนอาศัยมันก็จะมีไม่ว่าจะไปเป็นประเพณีงานศพหรืออะไรก็แล้วแต่งานบวชงานแต่งอะไรต่างๆแต่มันจะผสมผสานระหว่างไทยจีน
แล้ว
มันก็เลยกลายเป็นประเพณีที่สืบสานกันมาเรื่อยมาเรื่อยๆ
ครับ
จริงๆแล้วในปากน้ำประแสมันมีสถานที่สำคัญเยอะแยะเลยซึ่งมันจะอยู่ข้างในเนี่ยซึ่งจะบอกมีทุกอย่างอยู่ในนี้
อันนี้ก็เป็นประวัติเกือบเขาเรียกว่าเกือบทั้งหมดที่คุณสามารถทำความเข้าใจได้ในชุมชนแห่งนี้เอ๊ะป้าแบบนี้พอจะมีกิจกรรมตัวอื่นที่เราสามารถไปเดินดูเดินช็อปเดินชิมอีกได้ไหมฮะตรงนี้
ใช่ ก็อันนี้นะเดี๋ยวเราจะพาไปทำขนมพื้นถิ่น
ว้าว
ซึ่งที่นี่เรียกขนมบอบแบบ
บอบแบบ
บอบแบบ
ชื่อแปลกเหมือนกัน
ทำไมถึงเรียกบอบแบบบอบแบบมันหมายถึงอะไรหมายถึงความอ่อนละทวยแบบอ่อนนุ่มอ่อนยุ่ยเยียอะไร
ฟังอาจจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เดี๋ยวลองไปดูของจริง
ใช่ ใช่
จะเข้าใจมากขึ้นโอเค
ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำบอบแบบแล้วยังมีขนมให้ทานอีกหลายอย่าง
กิจกรรมที่นักท่องเที่ยวชอบทำ
ใช่ถ้านักท่องเที่ยวชอบมากที่สุดนะจะเป็นแจงลอน ถ้าใครมาแล้วไม่ได้ทำเนี่ยถือว่าผิดหวังมาก
งั้นเดี๋ยวคุณป้านำไป เลย
Let's go.
ได้เลยค่ะไปเลยค่ะ
พอฟังแล้วมันอยากกินมากเลย
ได้เลย
ป้าแตมครับที่อยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยจะทำขนมอะไรครับ
ขนมบอบแบบ
บอกแบบ เดี๋ยว
ขนมบอบแบบคือชื่อของพื้นถิ่น
ครับ
แต่ภาษากลางทางการเรียกว่าขนมนิ่มนวล
นิ่มนวล
แต่เราไม่เรียก
ฮะ
มันสมัยใหม่
เราต้องเรียกว่า
บอบแบบ
บอกแบบอ๋อ
เราต้องเรียกว่าบอบแบบ
แล้วคนข้างๆนี่คือใครฮะ
คือน้องสาวของป้าน้อง
ครับ เจ้าของสูตรเลยใช่ไหมฮะ
เจ้าของสูตรป้าน้องเจ้าของ
โอ้สวัสดี
โอ้
สูตร
ครับสวัสดี
สวัสดี
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม เดี๋ยว วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
อันนี้คือ ข้าวเหนียว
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 ข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำค้างคืนแล้วก็เอามาผึ่งลม
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไปคั่วแบบข้าวคั่วและตัวนี้คือน้ำเชื่อมผสมกับน้ำผึ้งใช่
น้ำเชื่อม
อ๋อ
น้ำตาลเชื่อมกับผสมกับน้ำผึ้งเพื่อให้เกิดความหอม
ครับ
พอเชื่อมเสร็จไอ้เสร็จโม่เสร็จให้ละเอียดจะได้แป้งแบบนี้พอได้เสร็จอย่างนี้แล้วเขาก็จะนวดกับน้ำผึ้งอันนี้ เราก็จะได้แป้งตัวนี้
โอ้ค่อยๆนวดไปค่อยๆเติมน้ำผึ้งค่อยๆเติมเข้าไปเรื่อยๆฮะ
ใช่ นวดใช่นวดให้เนื้อเนียนได้แบบนี้
ครับ
อันนี้คือเสร็จสุกทานได้
อ่ะไม่ต้องไปนึ่ง
ไม่ต้องเพราะมันสุกแล้วอันนี้ก็คือตัวแป้งจะมีรสหวาน
ครับ
แล้วเราก็จะมาตัดด้วยไส้ ซึ่งไส้เราใช้มะพร้าว
อืม
เราเรียกว่ามะพร้าวทึนทึก
ครับครับ
พอได้อย่างนี้เสร็จเราก็มาสู่ขั้นตอนการปั้นแล้ว
มันแอบนุ่ม
น้ำมันหอม
กรอบนิด
ถูกต้อง
หอมไหมเวลากินหอมไหม
หอม
มันเป็น texture ที่อธิบายยากแต่คุณต้องมาลองเองเอาจริงๆนะอร่อยมากเลย
ทีนี้ชิมแล้วลงมือทำ
พี่อ๋อยครับขนมบอกแบบนี้ถือว่าเป็นขนมขึ้นชื่อของชุมชนนี้เลยไหมฮะ
ชุมชนปากน้ำประแสค่ะทำมาหลายรุ่นแล้วค่ะ
อ๋อนักท่องเที่ยวชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
นี่แหละฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็เป็นของดีของอร่อยของชุมชนแห่งนี้ด้วยต้องขอบคุณพี่อ๋อยด้วยนะครับที่มาสอน แน่นอนขนมอร่อยๆแบบนี้ขอบพระคุณครับพี่ขอบพระคุณครับ
ครับอร่อยมากเลยนะ
จ้า จ้า
ใจตลอดเลยกิจกรรมถัดไปจะพาผมไปทำอะไรกันต่อ
เราทานขนมแล้วนี่เดี๋ยวเราจะพาไปทานของคาวก็คือการทำแจงรอน
ครับ
มาปากน้ำประแสถ้าไม่ทำแจงรอนไม่ได้ทานก็ถือว่าไม่ถึงปากน้ำประแส
ครับผมอ่ะโอเคได้ของอร่อยแล้วไปเดินทางกันต่อ <laughs> อร่อยจริงๆบอกเลย
มา
ได้
อร่อยมากเลยแม่
อร่อยได้
ถึงแล้ว
Hey boy, are we gonna make some tea, are we?
เดี๋ยวคือมันไม่ใช่ทีมันไม่ใช่ชาแต่นี่เขาเรียกว่าใบขู่
อ๋อ ไปครู
ใบขลู่แต่เขาสามารถจะเอาทำมาเป็นแบบกรรมวิธีแล้วก็กลายเป็นชาได้
ไปครู ครับผม
ส่วนขั้นตอนยังไงเดี๋ยวไปถามคุณป้ากัน
But can Sunny eat this?
ลองดู
อร่อยไหม
ลองอยู่ลองอีทดูอะลองกินดูอะ
I won't die.
no no ไม่ตายแน่นอน <laughs> โอเค
Okay.
โอเค
อร่อยครับ
โอเคอร่อยครับโอเคไปกินแบบชาดีกว่าไป
So delicious. Okay. คุณตาสมุนไพรนี้มีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ
ก็ แก้เจ็บหลังแก้ร้อนในอะไรพวกนี้หลายอย่างนะ มันเป็นสมุนไพรอายุวัฒนะประจำบ้าน
ครับ
สมัยก่อนนะ
แต่วิธีการใช้แค่ใช้ในชาหรือสามารถ กินในข้าวผัด <laughs> อะไรแบบนี้
ผัดกับข้าวเอาไปใส่ต้มยำอะไรได้ไหมคุณตา
อ๋อ คือเราทำได้ทั้งหมดนะเป็นกับข้าวหรือจะเป็นยาสระผม
ครับ ครับ
ได้ทั้งหมดนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสมุนไพรนะ
โอ้สานีอยากเห็นวิธีการทำ
โอ้ได้สิยังไงเดี๋ยววันนี้คุณตาผมขอดูวิธีการทำชาใบขลู่หน่อยได้ไหมครับตา
อ๋อได้ครับเชิญเลยครับ
สุดยอด
โอเคขอบพระคุณครับตา
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
มากนะคร
ครับ
นะครับตาครั
ครับเชิญครับ
ับ
บป้า
เชิญครับ
เดี๋ยวตาพาไป โอ้ยป้าแตมอยู่นี่นี่เองนึกว่าหายไปไหน
เรียกใหม่สิเรียกใหม่ดิ
ป้าแตม
เออโอเคถูกต้อง
<laughs> กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก็จะมาลวก ใบขู่ให้ดูไง พอผึ่งแห้งเสด็จเดี๋ยวก็จะไปสู่ขั้นตอนการคั่ว เดี๋ยวจะพาบอยกับซันนี่ไปดูว่าเขาคั่วแบบไหน
อ๋อ กลิ่นหอมมาจากไหนมันมาจากขั้นตอนคั่วตรงนี้นี่เอง
ใช่มาจากการคั่ว แล้วพอคั่วไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยมันเหมือนนวดมือเรา มันจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยนะ ท่านนี่ลองดิ
โอเค
มือจะได้นิ่ม
โอเค แบบนี้ใช่ไหม
ค่อยๆค่อยๆคั่วเหมือนคุณป้าน่ะ
ใช่ คั่วแล้วก็ขยี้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 
มาแล
โอ
มาแล้วจ้า
้ว
้ เย
ช่วงที่เรารอการอบให้ลองชิม
้ ครับ
ผมขอกันเลย
ครับผม
ลองชิมดู
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้
หอมไหม
แค่เฉพาะนมก็หอมแล้วฮะ
หอมไหม
Smells so good.
อ๋อ
รสชาติ
มันอาจจะไม่ได้เข้มข้นมันไม่ได้ถ้าเกิดคนจีนก็มันไม่ได้โหนงมาก
อืม
นะ
เดี๋ยวซันนี่กับบอยชิมตามสบายเลยนะเดี๋ยวพี่ขอตัวแป๊บหนึ่ง
ครับ
โอ้
จะไป
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ดูว่าอบได้หรือยัง
ครับ คร
โอ้ขอบคุณ
โอ
ับ
ครับ
เคค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ป้าแตมขอบคุณครับผม
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ น่าสนใจมาก I find it so interesting
อือฮึ
and the taste is not too herby. And one thing that I think travelers will find really interesting about this tea, how it helps with your health.
ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นสมุนไพรที่เกิดมาจากท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเรื่องของสรรพคุณหายห่วงได้เลยและถือว่านี่ถือว่าใช้เป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างแท้จริงสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับชาวบ้านเพราะนี่คือวิสาหกิจชุมชนชาใบขู
อืม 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 ครับ อืม
นะดื่มเสร็จปั๊บเดี๋ยวพาไปต่อ
ครับ
โอเคไหม ว้า แม่ยามเช้าแบบนี้นะอยากจะพายูมาสัมผัสเสน่ห์ของตลาดยามเช้าที่นี่มากเลยเอาจริงๆถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นแบบ digital nomad แบบนี้เราอาจจะไม่มีเวลามาสัมผัสแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่าไม่ต้องเร่งรีบ
ครับ อืม
และที่สำคัญนะเวลาเรามาที่เนี่ยอยากจะให้ได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ว่าเขาขายอะไรซื้ออะไรแล้วมันมีสินค้าอะไรเป็นแบบพื้นถิ่นบ้าง
ครับ เวลาซันนี่ไปเที่ยวซันนี่ชอบดูวิถีชีวิตของชาวบ้าน แล้วก็เมื่อกี้เห็นชาวบ้านทำบิณฑบาตด้วย
อืม
น่าสนใจมาก
อ๋อใส่บาตร
When I go traveling, I love to explore the local area.
อือฮึเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันเนี้ยพอเราช้อปปิ้งหาของอร่อยหาของที่เป็นแบบวิถีชาวบ้านแล้วเนี่ย
อืม
อย่าลืมต้องทำงานด้วยนะ
โอเค
เพราะว่าไอต้องรีบส่งงาน
อ๋อเหรอโอเค
โอเคไหมได้ไหม ป้าแตมครับตรงนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ครับ อันนี้เราจะมาทำแจงรอน
อ๋อเดี๋ยวแจงรอนที่อยู่กินตอนเช้าไง
อ๋อ เช้าใช่ตอนเช้ากิน
ที่บอกอร่อยอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาพบผู้เชี่ยวชาญนะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวส่งต่อให้
ครับ
เดี๋ยวให้พี่นา แนะนำขั้นตอนการทำ
อ๋อป้าแตมสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เลย อันนี้พี่นา
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ตอนเช้าที่เราเห็นเป็นแบบแจงรอนเขาเรียกว่ากินตอนเช้าแล้วมาทำตอนนี้อร่อยกลับบ้านได้ที่มาที่ไปของแจงรอนนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะของที่นี่
เราต้องรู้จักทอดมันก่อน
ครับ อ่า
ทอดมันประแสจะไม่เหมือนกับทอดมันที่อื่นเพราะว่าจะเหนียวนุ่มใช้ปลาน้ำดอกไม้อย่างเดียวพอทีนี้มารุ่นยุคหลังเขาบอกว่า
อืม
ไม่ไหวมันมีคอเลสเตอรอล
โอ้
ไข
โอ
healthy
มัน
้
เบาหวานความดันมาเยอะ
อืม
ขอเป็นย่างได้ไหมจับมาย่างเราก็ใช้ไม้มาจับปั้นย่างก็เป็นที่มาของคำว่าแจงรอนแต่คนประแสจะไม่เรียกแจงรอนจะเรียกจันรอนพอมีถนนคนเดินมีงานอะไรปุ๊บเราทำเป็นขายเอาออกขาย
อ๋อ
สู่ท้องตลาดคนก็ เดินชิวๆกินไปเรื่อยๆ
ครับครับอ๋
อื
อันนี้
ม
อ
ที่มาของแจงรอนค่ะ
นี่
อยากจะทำไหมคะ
ลองดูหน่อย
ลองไหม
เนี่ยลองดู
โอเค
ลองดู
โอ้ย好香อ่ะหอมมาก หอมมาก
ซันนี่ชอบกินทอดมันตั้งแต่ซันนี่เป็นเด็ก
ว้าว
ในประเทศออสเตรเลียเราใช้คำว่า fish cake.
Fish cake อ๋อ fish ที่แปลว่าปลาเลยใช่ไหม
Yeah, yeah, fish cake.
อืมเหมือนกันเลยเอาจริงๆเนี่ยคนจีนก็ชอบมากเลยแต่คนจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าจ้าหยูปิ่นจ้าที่แปลว่าทอด
อืม
หยูนี่แปลว่าปลา นะฮะโอ้โหแล้วมันอร่อยมาก
สิ่งที่ซันนี่ชอบเกี่ยวกับสูตรนี้ใช้มะพร้าว
อืม
อร่อยมาก
ใช่แล้วมันก็มีความหอมแล้วก็มีความมันของมะพร้าวเนี่ยออกมาด้วยนะฮะแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดใครจะมาที่นี่นะ
อืม
เรียกคำว่าแจงรอนหรือว่าจันรอน
ค่ะ
จันลอน
ก็ได้ คุณแม่จะเข้าใจดี
ค่ะ
นะครับผม
<laughs>
วันนี้ขอบคุณแม่น้ำมากๆเลยนะครับที่มาทำของอร่อย
อืม
signature ของที่นี่ให้เราได้รับประทานกันนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะตามรอยเราสองคนมาทำกิจกรรมแบบนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับที่วิสาหกิจท่องเที่ยววิถีชุมชนตำบลปากน้ำประแสนะครับผมแล้วคุณจะได้พบกับของอร่อยแบบนี้ด้วยนะครับขอบคุณแม่นาด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
มากนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับอร่อยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าที่นี่เขามีการพัฒนาต่อยอดใช้จากวัสดุเหลือทิ้งด้วย
อืม
เดี๋ยวเป็นอะไรไปหาคำตอบกัน
โอเค
ไป โอ้ป้าแตมผมก็หาตั้งนานมารออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนี่จะพาผมทำอะไรกันครับเนี่ย
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำจานจากวัสดุธรรมชาติคือกาบหมาก
เดี๋ยวจะบอกว่านี่
เพราะ
อืม
คือกาบหมาก
ว่ากาบหมากเวลาร่วงจากต้นหมากคือทิ้ง
ถูกต้อง
พอทิ้งมันก็ไม่มีมูลค่าแต่ถ้าเรานำมาเป็นจานมาทำเป็นจานหรือ
อ๋อ
ครับ
อะไรเงี้ยมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนได้
เป็นการต่อยอดเพิ่ม
ครับ
ต่อยอดได้
อ
มูลค่าโอ
มูลค่าได้
ืม
้โอเคเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบนี้
ใช่จะทำแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อ
เราก็จะแบ่งกันคนละใบเลยได้สบาย
อืม
เดี๋ยวย้อนกลับไปหน่อย ชุมชนมีไอเดียมีแนวคิดยังไงทำไมถึงมาทำเป็นจานกาบหมากแบบนี้ฮะ
คือจริงๆแล้วชุมชนอ่ะมันมีกาบหมากเยอะ
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งเราก็เคยดูว่าการนำสามารถรีไซเคิลในเรื่องของวัสดุธรรมชาติที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้
ครับ
แต่เราจะใช้จากอะไรทีนี้เรามีวัตถุดิบทางธรรมชาติก็คือต้นกาบหมาก
ครับ
ต้นหมากนี้พอมันร่วงมาแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันก็ต้องทิ้ง
อืมฮะ
อืม
ก็เลยมาเป็นที่มาที่ไปของจานกาบหมากแบบนี้
ใช่
อ๋อโอเคฮะแล้วขั้นตอนการทำยังไงครับป้าแตม
เรา ก็เราจะนำจากกาบหมากเนี่ย
ครับ
ไปแช่น้ำ
อ่าฮะ
ประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้ความชื้นซึมเข้ากับตัวกาบหมาก
ครับ อ่า
แล้วเราก็จะนำไปใส่เครื่องซึ่งเราเป็นแม่แบบว่าแบบแม่พิมพ์เนี่ยเราจะทำเป็นถ้วยเป็นชามเป็นช้อนแล้วแต่เราสั่งแม่พิมพ์
อืม
โอ
มา
ครับ
แต่ทางของกลุ่มเนี่ยจะทำเป็นในรูปของจาน
้ ซันนี่ดูรู้สึกยังไงบ้างเวลาต่างชาติเห็น
อืม
เราใช้จาน ลักษณะจากธรรมชาติแบบเนี้ยอยู่คิดว่าไง
สันนี่จะรู้สึกดีมากเพราะว่าในประเทศของออสเตรเลียอังกฤษเยอรมนีด้วยมีกระแสในการลดใช้พลาสติกนะครับแล้วก็มี
อ่าฮะ
อืม
บางประเทศด้วยห้ามใช้พลาสติกด้วยปัจจุบันนี้สันนี่รู้สึกว่าอ๋อไอเดียดีมากเลย
Zero Waste ก็จะดีมากเลย
ใช่ครับ
โอ้ขั้นตอนทำเลยทำยังไงบ้างฮะไปดูกันหน่อยไหมครับ
ก็เดี๋ยวเราไปเข้าลองทำเอาเข้าเครื่องเลยนะ
เห็นไหมฮะสิ่งที่เราทำกันในวันนี้เนี่ยก็ทำมาจากวัสดุเหลือทิ้ง สุดท้ายแล้วก็นำมาพัฒนาต่อยอด แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับทางด้านของกลุ่มวิสาหกิจอย่างของแม่แต๋มได้ แล้วก็รวมไปถึงเจ้าของสวนด้วย เงินก็ไม่ต้องไปไหน นี่คือเขาเรียกว่าเป็นรายได้อย่างยั่งยืนสร้างอาชีพได้ด้วย วันนี้ขอบพระคุณแม่แต๋มด้วยนะฮะที่พาเราไปทำกิจกรรมทุกอย่างแนะนำสิ่งดีๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยากท่องเที่ยวมาได้เลยที่นี่ขอบพระคุณครับแม่แต๋มครับขอบคุณ
Yeah แน่ ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่
ครับผม
ครับ
ะ
เป็นยังไงล่ะ บอกแล้วว่าสุดยอดมาก
อ่า
ว้าวในภาพนี้ก็สวยจำได้ไหมเนี่ยที่ตอนเช้าเราไปตลาดเช้ากัน
อ๋อ yeah อืม
อันนี้ก็ชอบนะเราไปสัมผัสหรือว่าไปดูบ้านเก่า มันทำให้เราได้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านจริง ๆ เลยของแม่น้ำประแสอ๋อนี่อันนี้ก็สวย
สวยมาก
ใช่ป่าชายเลน แม่คืออยากจะบอกแบบนี้ว่ามาระยองครั้งนี้นะ เหมือนกับเราได้เติมพลังชาร์จแบตให้กับชีวิต
อืม
บางคนที่ทำงานมาแบบเครียดๆนะ อยู่กับออฟฟิศธรรมดาธรรมดา ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาดูแบบเราก็ได้ เชื่อเลยว่าคุณอาจจะปิ๊งไอเดียอะไรใหม่ๆ
Yeah.
เกิดขึ้นแน่นอน
Yeah. P-Boy, what I love about Rayong is that it's a perfect province for digital nomads.
อือฮึ
There's so many different activities to do here. There's an abundance of hotels to stay at, and most importantly, delicious food to eat as well.
ใช่ เพราะฉะนั้นมาจังหวัดระยองที่เดียวครบจบทุกรสชาติแน่นอนนะครับ
Mm.
คุณผู้ชมครับ ส่วนครั้งหน้าเราสองคนจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามกันเช่นเคยกับผมบอยเจษฎาครับ
And Sunny Burns.
และการที่เราสองคนจะพาทุกคนนั้นออกเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักงานรักการท่องเที่ยว ก็สามารถมาได้แบบนี้ในรูปแบบของ Digital Nomad นะครับ กับรายการ Buddy Guide วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อน
Buddy Guide.
สวัสดีครับ ส่งงานต่อ คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาที่ชุมชนตำบลปากน้ำประแสทุ่งโปรงทองได้ ด้วยรถยนต์ส่วนตัวจากอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ใช้ถนนหมายเลข 3 ระยะทางประมาณ 52 กิโลเมตรครับ และเมื่อเข้ามาภายในบริเวณชุมชน จะต้องนำรถไปจอดไว้ที่จุดจอดรถนะครับ จากนั้นก็นั่งรถสามล้อของชาวบ้าน เข้าไปยังจุดเริ่มเดินเท้า เพื่อเข้าไปชมทุ่งโปรงทอง เปิดให้เที่ยวชมได้ทุกวันครับ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา โดยคุณผู้ชมสามารถมาเที่ยวและมาทำกิจกรรมกันได้ตลอดทั้งปีเลยแหละครับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม